มิกเซอร์แบบ stage box นะครับ หรือว่าเราเรียกชื่อนึงว่ามิกเซอร์หน้าตั้งนะ NTS VZ แปดศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้ดีไงเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นแบบหน้าตั้ง แล้วก็จะมีตัวปีกยึด rack ให้นะครับ ด้านข้างเวลาใส่ rack ก็คือจะง่ายเลยอยู่ในกล่องเดียวด้วยกันง่ายๆเลย มีให้ทั้งหมดทั้ง แปด ช่องไมค์นะครับ มีบลูทูธเอฟเฟกต์มากถึง สองร้อยห้าสิบหก เสียง ตัวนี้คือเอฟเฟกต์เยอะมากๆเนี่ยเขาซูมเข้ามาดูนิดนึง สำหรับตัวเอฟเฟกต์รายละเอียดเอฟเฟกต์ตัวนี้ค่อยดูรีวิวที่เป็นตัวเต็มนะครับ ผมจะลองเสียงตัวนี้ให้คร่าวๆด้วย ก็จะมีช่องมาให้ทั้งหมด แปด ช่องมี Q Input ให้ สาม band นะครับ มีตัว เอ็ม พี สาม ให้เล่นตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ทุกอย่างเลย แล้วก็มีช่องต่อด้านหลัง อย่างที่เห็นมีช่องต่อ Main Out สอง ช่อง มีช่อง Input ให้ทั้งหมด แปด ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นช่องไมค์นะครับ ส่วนช่อง ห้า หก เจ็ด แปด เป็นช่องสเตอร์นะครับ แอล อาร์ เลย แล้วก็จะมีพวกช่อง ซี ดี in ซี ดี out ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้งานในบ้าน หรือว่าใช้งานตามร้านเหล้าผับบาร์อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ งานเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ร้านคาเฟ่อันนี้ก็ใช้ได้นะ อันนี้เราก็ลองเอฟเฟกต์ให้สักหนึ่งเสียงแล้วกัน เป็นเสียงที่สุดท้ายนะ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก เสียง เช็คทดสอบ เหมือนจะเป็น delay นะครับ อันนี้ผมเปิดแล้วนะ นี่เวลาเราไม่ใช้เอฟเฟกต์เราก็กด mute ตรงนี้ได้นะครับ เช็คทดสอบ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือแบบยังไม่เปิดเอฟเฟกต์นะครับ เช็คทดสอบ หนึ่ง สอง สาม แล้วเปิดเอฟเฟกต์ สวัสดีครับ เช็คทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คทดสอบ นะเดี๋ยวลองสาธิตให้อีกสักเสียงแล้วจะได้เห็นความต่าง เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์คร่าวๆนะครับของตัว Mixer Stage Box NTS VZ แปดศูนย์สอง นะครับ